จะถาม
อ่ากินแกงหน่อไม้กินแกงหน่อไม้ยามบ่าย
ตายตาย
เอาน้ำปลามาใส่ไม่หันจาง
แม่ป้อนคนนี้
ใส่หลายเด้อ
ยับมาให้เอ่ยยัง
โอ้แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ไล่เด้อ
เฮ้ยเจ้าคนนี้
นับมาพี่กด
แกงหน่อไม้ไล่
เออ
อืมกินเอง
อืม แล้วถ้วยหน่อยเอาไปปุ๋ยให้ อาตักให้
ในหัวเพิ่นบ่มากินบ่ในหัว
ได้ไปตองม่วงเถา ลูกไงสองตัว
เอาถ้วยหน่อยเด้อ
ไปละไป
จานก็ได้
พอดีขับรถมาเมื่อกี้นี่ เห็นหมากกระถิน ว่าสิบ่เขาเอายันอยู่ในสวนเขาเจ้า
อืมข้างมันเป็นยังไง
อืม
เป็นหนาเพื่อนเขาหวง
มันกินแบบนี้มาจ้ะ
ไปอั่นไปกับในหัวเห็นบ่เห็นอยู่ริมทางยังในหัวเก็บหมากกระถินโอ้เขาสิว่าให้
อืม
บัดเท่านั้นได้ไหนหัว
แต่หิมทางมันเป็นยังหิมทาง
อันนี้ก็จะมาเก็บจะไปก็ ทำได้คำหนักก็เสียก็เสียแต่ไม่เก็บแบบนี้
แต่หนาเฮือนบ่หนาเฮือนบ่ต้องเก็บมาเก็บเขาหรอกแต่แต่ถนนมันเป็นยัง
เอาละอ่ะ กินน้ำกัน
น้ำเนี่ย
ผู้ดีเขาก็ดีอ่ะ
ใช่ไหม
ก็บ่วนห้อง
ก็ดูดีมา
ก็มันก็ถึง
หน่อไม้
มันตั้งไหน
กินแกงหน่อไม้สามัคคี
กินหน่อยจกออก
อ้าวคือมาโทษเอาอันนั้นมากินมากิน
โทษเลยไหม
นั่นมาจ่อเรื่อง
มาอาบน้ำมาถึง
ภาษาที่ล้างไปตัวมากไปหาเห็ดจากสีคือ
ไปย่างไปเบิ่งปลาแห้งเนอะ
แห้งแล้วบ่
อืม
ไปปล่อยอันนั้นป้าละอยู่
ปล่อยไว้หั่นบ่
อืม
แม่แม่
อีพอบอกให้ไปปล่อยเพื่อซับป่ะ
ลงบ่ได้ที่เจ็บตีน
ไม่ห่างมาไม่แห้งแล้วมั้ง
เหล็กเสียบตีน
เตเล็กเนาะ
อืม
ลองคอ แกงทำไมเด้อ แกงทำไม
อู้ไก่เลย
บักอุ้ยแกงทำไมบักอุ้ยเออเออเออ นั่งกับปวดขา
อุ้ย
โอ้ยฮ้อนคักนะ
ก็ว่ามันนี้ อืมอืมอะไรนะ
น้องพี่
นั่ง
น้ำนี่บ่อยู่ผู้ยังมาสามารถ
โอ้ยมื้อเช้านี่สั่น
โปเนาะ
อืม
น้าปกติแต่ละมือกับบริษัทน้าคือสอนสอนหน้าแห้งนี่
หนาวมื้อเช้านี่ ลงว่าสิลงเฮ็ดงานนั่งพักก่อน
ไป
ก็ยังไปพิงพิงครับ
เย็นแฮงเลยได้มื้อเช้านี่
ลุกมาตีหาหนาว
ทำไมหมดหมอกตกหลายๆผมว่างเสือไว้ในท่อเปียกเลยเสือ
บ้านเฮาที่ลบเด้ ทางทางเหนือฮะ
อืม
ติดโลป่ะ
เย็นแห้งเมื่อเช้านี่
มันเย็นมาหอดพี่เลย ว่าแต่ว่าเอาไปมาประเทศไทยจังหน่อยก็สามฤดูเลยจังหน่อย
ภาคใต้เนาะ
มีฤดูเออมีฤดูหนาวจังหน่อย
เราลงน้ำมาแจม
อืม
บ่ปีนี้ฝนมันหลาย
หนาวอีหลีนี่นะ
ลบ ที่สาสารแล้วเว้ย
เทเขาสั่งแล้วมาแรง
นะฮะบ่
อืมสามต้น ข้าววันจันทร์
อือหือ เอาไว้ว่า
สามต้นเขาลงแป๊บเดียวก็แล้วดอก
อืม
อืมพ่อจะบอกว่าจืดแล้ว
ถ้าคอยทุกข์มันจืดจะหึงแล้ว อันนี้มันเป็นทุกข์อืม
อยู่เตยแล้วมากินนี่ให้มันกิน
แซ่บบ่มี
อืม หน่อไม้บ่แตกพอดีถูกยังเป็นหน่อก่อนพอดีพอดี
บางคนเขายังแกงเป็นนอ
และ
เนาะจัง
อืมแซ่บเฮ้ย
พอจะแกง
รูปละเอียด
อืมเนียนเลย
เวลาน้ำจึงนัว กินเขาเนื้อเขาหนัง เดี๋ยวทุบเนี่ย อันนี้บ่ได้เขาเนื้อเขาหนังตอนเขาโลเขาเหล
ยังเลย
กินกับเขาเด้อ ไปหาหมอเนาะ
กินไข่เป็ด
แตงโมกับปวดเฮ็ดงานถา
เผ็ดเนี่ย
อัดอีกบ่มื้อเช้า
เดี๋ยวกินหรอ
เอ้ยขโมยไปแหม
เดี๋ยวไปพาหมอนี่ตาตั้ง
เฮ็ดไปเฮ็ดมากอะ ในบ้านก็บ่ดีนะ ไล่ขางเดียวเออเออ
กินสองถุงได้ไหม ฮะ เอาหี ได้ไหม
เบิดแล้วบ่เนื้องัวบ่จ้ะ
พวก เนี่ยไข่มดแดงเต็มเมื่ออันกระมังใหญ่
ประตูเขาไปหากัน
อืม
ไทยเก่งอะนี่
เขามาซอยกันเบิดเต็มเลย เราหาอยู่ใส่กัน
บ่ได้ลองไปหาเบิ่งแถวมีอยู่จ้ะ
มีหลายหลายจุด เตรียมกะละมัง
เฮ้ยหมองเก่าแล้วหมองเขาไปหาไข่มดแดง
เฮ้ย
อุ้ย
เป่าโหดิ
เฮ้ย อย่าตัด
มิวเตยเห็นแกงใส่เขียด เขียดแม่นาวไข่ไม่กระซิบคมเขียดมะนาวกับคมคมโอ้แซ่บเห็นรักลังคมพร้อม ตาย
ไปเชื่ออย่างนี้
โอ้ขอกินน้ำบ่ได้ว่ะ กินไหมนางแซ่บได้นี่นางแซ่บแซ่บนางกินไหม
ไม่ใช
บ่ได้ให้ไปกิน่น้ำได้นี่เหรอ
น้องน้องคู่กับสีเหลือง น้องเท
โอ้
มันเป็นยาเลย กลม
น้องเทเอ้ยไอ้เนี่ย
ทุบน้ำมันแล้วก็ทุบเลย
น้องเท
นิ้วแป้งก็ทุบ
อุ้ยเมื่อกี้พูดพร้อมกันชนะเลย
นิ้วแป้งมาแกล้งคมๆนิ้วแป้ง
คนดูคนละชนะ โอ้โอ้โอ้
นิ้วแป้งนิ้วเหลี่ยมอ้อมนิ้วเตอะนิ้วเหลี่ยม
แม่อู้แปะแม่อุ้ยเตย โอ้ย ใช่ไหม บับเซ็ต
พอปุ๋ยจะหายแห้งโทรมาเอาไก่อยู่
บับ ปจ้า
อืม
ป้าบ้าบ้าบ้า
ไก่ตาย มาเอาไก่เด้อมาเอาไก่เด้อเถอะ มาหามัน
เอ๊ะ เจ๊ไปจ้า
ข้าวรุ่งก็แม่
เอานะว่าไปใช่นะว่า
ไปโรงเรียน
โรงเรียน มึงเจ้าไอ้ห้าเกือบเกือบอยู่โรงเรียน
อื
มาห้าเกือบอยู่นี่
ม
แม่ก็เพราะว่า ถ้าบ่เห็นเกือบกลับมามุน เห็นไปยางุ่มหาอยู่เท่านั้น มุนพอมึงตีแล้วตีอีกว่า
อืม
อย่านะ
พูด